ครูเป็นสี สวยแล้ว รายงานยังไม่ได้ทำเลยอะ แล้วต้อง present ด้วยทำไงดีวะเนี่ย โอ้ย เออ ครูเป็นสีแต่จะสู้เจแปนเจ้า
ทุกคน ทุกคนพร้อมหรือยังลูก
สวัสดีครับครู
ครูสวัสดีค่ะ
ดีค่ะลูกพร้อมหรือยังพร้อมหรือยัง present นะ
พร้อมค่ะ
พร้อมครับ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไปไหนคนนึงอ่ะใครอ่ะเจแปนไปไหนอะเจแปนอ่ะ
อ๋อครูค่ะเดี๋ยวหนูเดี๋ยวหนูตามให้ค่ะ
เอามามาลูกมา เจแปนอันนี้ไงเจแปน มาเลยมาเลยลูก
สวัสดีครับครูเป็นสี
สวัสดีค่ะลูกพร้อม present แล้วนะ
ไม่น่าเชื่อเอ่อ
โอ้โหพายุถล่มละมั้งเจ
เจแปนเจแปน
พอ
แปน
คนแรกนะลูกนะ
เออ
คนแรกเลย
ผมคนแรกเลยครับครู
มา
เออเออเออ พร้อมพร้อมพร้อมครับผม
มาเลยลูกเริ่มเริ่ม
เอ่องั้นเริ่มเลยนะครับผม
มา
เอ่อ สวัสดีครับคือรายงานของผมเนี่ยมันก็จะเป็นแบบฟอร์มที่
เจแปน
ครูขาครูภาพมันภาพภาพมันค้างปะคะ
สงสัยเน็ตไม่ดีป่ะครับ
เจแปนได้ยินแล้วเจแปนมาเลยเริ่มเลยลูกเริ่มเลย ฮะ
ก็เป็นเรื่องราวที่ครับครับได้ครับคือ ครับครูเป็นศรี
เอาใหม่เอาใหม่เลย
รายงานของผมเนี่ยก็จะประกอบไปด้วย
เจแปน เจแปน เจแปนไม่เป็นไรนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว present ต่อหน้าครูดีกว่าเนาะ
ผม present จบไปแล้วนะครับครู โอ้สัญญาณไม่ดีเลยครับครู โอ้โหภาพกระพริบมากเลยครับครู
หน้าจอดำเนาะ
โอ้โหดังมากเลยครับครูได้ยินผมหรือเปล่าครูเป็นสี
คลื่นคลื่นไม่ดีเป็นยังไงนะ
โอ้โห
ภาพค้างเป็นยังไงนะ
โอ้ครูเป็นสี
ชัดหรือยัง
โอ้ยังไม่ชัดเลยครับครู
อาหลับตาสิหลับตาก่อน
โอ้ครูยิ่งหลับยิ่งมืดยิ่งมองไม่เห็นอะไรเลยครับครู
อะลืมตามอง ชัดไหมล่ะ
ครู
เอ๊ะ
สัญญาณนี้นะครับครู
สัญญาณดีเลยใช่ไหม ชัดไหม ในจอมีใครอะ ในจอมีใคร
ครูเป็นสี สวัสดีครับ
นี่
สัญญาณไม่ดีจริงๆครับครู
สัญญาณอะดีนิสัยเธอเนี่ยไม่ดี
เอ่อ